เอาเราสิเบิดแล้วเด้อ้าย
หืม
เราสิเบิดแล้ว
โอ้ย สิหมดก็ ไปแล้วเสียมอดไปแล้ว
เสียสิเยกบ่ไปสุดิบตัวเดียงเจ้าก็ได้
กินเหล้าน้ำมูก็ออกเนี่ย
ก็ออกไปก่อนมันสิเป็นหยังนี่ไอ้สวน
ออกก้อนออกก้อนอีกแล้วรอบที่แล้วก็ออกก้อนมึงอ่ะ
ออกไปก่อนสิเป็นหยังนี่
โอ้ย กินเหล้าน้ำอ้ายน้ำไส้ก็เลี้ยงหมูเลี้ยงอ้าย เลี้ยงผู้สาวเนี่ยเนี่ยผู้สาวเขาก็อยู่เสีย
อ๋อก็ออกไปก่อนสิเป็นหยังเลยเนี่ยสำเนียงนึงไหมหน่อยเดียว
หนัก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  ซักแต่สิกินบ่อินกับการจ่าย กันเซียนบ่ปักดากเด็กคือสิบ่เซาตูด
อืม
ให้กูถามเนี่ยตัว ตั้งแต่มึงมานั่งกินเหล้านำกูนี่ มึงเคยพกหยังมาจากอย่างบ่นอกจากโทรศัพท์กับกลับไป ยาสูบกับยาสูบกับเจ้ากูสายสาดกับสายสาดกู รถกับรถกู
ไม่ต้องเถียงกันดอกอ้ายหนูสิเลี้ยงเองดอก
โอ้สิมาเลี้ยงจังได๋เนี่ยมากินเรากับ อ้ายก็ยังอ้ายสิเลี้ยงดอก มันบ่ยากภาษาซ้ำเราเท่านั้นอ้ายโอ้อ้ายเลี้ยงเราตัวได้อ้ายเลี้ยงฮอดตัวได้พุ่นอ้าย
อ้ายก็ไปซื้อมาทำไมเราสิเบิดละ
เอาก็ให้มันเบิดก่อน
เอามันจะเบิดแล้วมันจะขาดตอน้
เอ ยบ่ยากดอก
บักสัตว์เอ้ย กูขอจนปากเปียกปากแสะแม่งกับว่าไรพ่อผู้สาวขอบาทเดียวมึงนะ นี่นะเขาว่ากับเพื่อนร้อยยี่ กับขี่ทั้งพร้อมในมึงเนี่ยบักสัตว์
ไอ้สอน ไอ้สอน ไอ้สอน
อย่าง
ไปซื้อน้ำมันนี่เรานี่คิดยังอยู่เลยนี่
โอ้ยยังคิดนั่นคิดนี่ไปเพื่อนเอาไปซื้อแม่ซื้อแม่
บ่ยากดอกภาษาเราตัวที่โอ้ยที่จัดมาให้ดอกสุด
เดี๋ยวถ่ายอยู่นี่ได้เฝ้าไปเฝ้ามา
เออ เออเออเฮ้ยช่วยเฮ็ดหยังน้องเขาเด้อซุ่มขี้กระเลือน
อิหยัง
ไม่ไปหาเฮ็ดทุกทีเด้อเขามีพ่อมีแม่เด้
จัง
จัง
บักเนี่ย แม่ง
บักสาด
กับเพื่อนร้อยยี่กับหีพระสงฆ์
เจ้าอยู่ไสเนี่ย ผมไปคอยมาเฮือนซั่นเด้ข้อยบ่เห็นเจ้า เอื้อนเจ้าเจ้าเจ้าจำท่องสินั่นได้บ่เดือนที่แล้วแม่ที่ข่อยซื้อให้เจ้าแม่ จำจำได้บ่เจ้าไว้แท้บ่นี่ บ่ข่อยก็ถามซื่อๆนี่ล่ะถาม โอ้ มันบ่เห็นซะได้อยู่นี่อยู่เนี่ยอยู่วางใต้โทรทัศน์เนี่ยบ่ บ่มีดอกโอ้ย จักเจ้าไว้ใส่ดอกเด้อจำโอ้ยมันอยู่ไสคนเดียว มันบ่เห็นซะได้เด้อมันบ่เห็นมันบ่เห็นเจ้าไว้ใส่ซะได้เดี๋ยวนี้ข่อยหาบ่แล้ว ลิ้นซักติ บ่ข่อยก็ถามไปเถอะล่ะว่า เจ้าจำได้อยู่เด้เนาะ ได้นี่มัก อันจำได้อยู่ได้เนาะ เอา ขันเจ้าว่าอันจำได้ก็โอเคละ โอ้ แม่กูไม่ใจดีเลยวะ <laughs> เอา กันว่าเจ้าว่าจำได้ก็โอเคละมือนี่
น้องไว้ไว้อยู่ล่าง โอ้ เส้นมันเนี่ย
โอ้ยเมาขี่ไล่แล้วบอกฆ่ามึงมึงเห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห คือมังคือมี่แล้วมาหมอนี่ไหม
ว้า ระดับเสียนะเว้ยเอามามาได้สามมือละสามมือเดี๋ยวกูมาเอาไทยขึ้นเอาชุดแฮปปี้มิลมาน้อง
ได้สามมือนะ
เออก็สามมาละ
สามมือมึงบอกมาเอากูไปขายนะ
เออก็เออละกูรู้อยู่ดอก ความแท้ละมึงเบิ่งดูเลย
โอ้ยบักห่ามันคือนานมาแล้ววะ
แต่ว่า จะไปหยุ่งน้ำมันด้วยบักมอดน่ะมันเจ้าชู้แท้เด้
เออแต่เรื่องนี้แม่น มันเจ้าชู้ มันคิดว่าผู้ใดเว้านำมันนี่คือ
เออ
เขามักมันหมดเด้
เออ
บักห่านี่
หลงเจ้าของบักนะ
อุ้ยอย่าไปเว้านำมันหลายเด้อ
ล่าสุดนี่ตัวสาวพยาบาลนี่ตัวบดเบิดบ่อ่านแล้ว
อืม
แวร์อาโยเฮ้ย ว่าเพื่อนกูว่ากูไอไปตั้งแต่กูไปซื้อจนกูกลับมาเนี่ย
โอ้ยไม่ไผเว้าไผดอกแรงมากเนี่ย
เออ ว้ายชุดแฮปปี้ริวพอแล้ว
จุดจะเป็นอิหยังวะ
ว้ายบ่ผิดหวังไววิกกี้เนี่ยขอนำเสนอ
เล่านอกบ่
ว่าเรานอกแล้วครับเราขาวเนี่ยแหกตาเบ้างเนี่ย
โอ้ยบักสัตว์มึงเอ้ย
เพียง
น้องเขามีสิกินน้ำใด
เอา
มันเป็นบ้า เอาอีนี่เนี่ย มึงก็จะซักแต่จะยกผู้เดียวหลายมึงก็ให้กูยกน้ำเนี่ยอีสาน
บักมวยมึงบอกว่าผู้หญิงมึงอย่าเว้าแข็งหลายบักนี่แหม
โอ้ยาก
มึงก็เว้าน้ำเขามันว่ามันไพ่รอเนี่ยบักสัตว์ มึงเว้าแข็งนะเนี่ยเว้าน้ำเขาดีๆว่าผู้หญิงน่ะเนาะ
โอ้ยากเนาะ
เออเบบเตียง จอน
อืม
ข่อยว่าน้องเขาเริ่มจะเมาเหล้าแล้วเด้นี่ ข่อยไปส่งได้บ่
มันเป็นบ้าปากบ่เนี่ย
เอ้าสิเป็นหยัง
กูพาน้องเขามากูต้องไปส่งเขา
ว้ามึงจะบอกจังสันจังไดไอ้เห็นผมบ่เว้ามันก็อยากเด้ากันเด้อเนี่ย
โอ้ยมึงบ่ถือเด้บ่แบบนี้กูเป็นเรากูก็ซื้อให้สู้กินแหม
โอ้มัน ซื้อเราเลี้ยงเราที่เป็นหยังแต่กูเป็นคนพามากูต้องไปส่งเขาดูแลเขา
บ่บ่เจ้าเลี้ยง
บ่บ่บ่
หยุด พวกพี่ไม่ต้องญาติกัน
โย่ ที่เขาวิ่งกิ่งเลยเปล่าวะน้อง
สาม สาม ว้าสามสามหนึ่ง
กูควันนะ
ว้าย ว้ายบ้าว่ะ
ว้าว
เจ้ากวนไหนคอยเลี้ยงเราแม่
เฮ้ย เห็นกูหุ่นหมีกูตามหมีหมุนมาเยอะแล้วนะ
เสียใจครับมีมุนมาได้ครับเพราะว่าข่อยนี่เอาถึงหน้าข่อยหน้าไทยเนาะแต่ว่าไส้ข่อยนี่ลิโกเด้ของข่อยน่ะหน้าไทยไส้ลิโก
อ่านี่กูกูหน่อยกูโมกูขอก่อน
ว้ายบ้าบ่บักดีแม่กูว้ายบักแดงตาเดียวกูพร้อมทำงานแล้วเนี่ยกูกูก่อน
มันต้องตามอายุกูอายุหลายกูกูต้องเอาก่อน
ไป บ่ได้ถามเขาเลยเนี่ยเขาจะไป
ไอ้เศร้า มันแม่น
เอาเป็นเม่น เอา เออ เป็นเม่นวาย
ไปตัวมึงก็ไปส่งเขาตัว มึงอยากดูแลเขาอยู่ไหมนั่นวะ
เดี๋ยว ไปบ่เขาอยากไปมื้อนี้
คนไทยไทยนี่โกอะไรของมึงไปทำไม
บ่แล้วเจ้าคือว่าเฮ็ดหีคนมุนใส่เจ้าก็ไปตัวเจ้ามักเฮ็ดหีมุนน่ะ
บ่มื้อนี้ว่าไอ้ไอ้
นั่นบักยักเด้า
อีหยังบ่แม่นกูกูเว้าตอนไหนเลยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
มื้อนี้ไอ้มื้อนี้ไอ้อยากกินเหล้าอย่างเดียวนะไอ้บ่อยาก
โอ้ไปไปก็ไปแล้วกูผู้นึงบ่ไปคันว่าเป็นเม่นเนี่ยกูบ่มัก ไปกูแพ้เลือด
บักห่านี่ ท้องแท้อยู่บ่นี่ เอ้า คือหลอก โอ้ยแม่มึงเอ้ยท้องกว่ามาจำกู โอ้ยกูศูนย์นะว่าบักห่านี่แม่